เฮาสิเอาแหนงแบบนี้เนาะทุกคนนี่ นี่ นี่ นี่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  นี่ โอ้ขาวขนาดเนาะนี่ หาสิมาหักหน่อออกอีกโอ้ยดอกงามขนาดเนาะอันนี้นะ คือเราขาวอุ่นสวยอยู่เลย บ่ เห็ดขาว นี่ สบายดีทุกคนสบายดีกันตอนท้ายสวยๆเนาะคือวันนี้น้องยูและแม่พากันออกมาหาหน่อไม้เนาะมาหาหน่อไม้หาหน่อตาหน่อแหนงหน่อแหนงสุมไผ่เนาะที่เพิ่นจูด แล้วหน่อแหนงจะมาคืนค่ะ สมัยนี้เราต้องได้หาจังซั่นกินเนาะเพราะว่า บ่ทันมีหน่อออกเนาะต้องได้กินหน่อแหนงก่อน เดี๋ยวไปมื้อนี้สิโชคหมานหรือ สิได้หลายส่ำใดเนาะทุกคนไปรอลุ้นนำกันตอนนี้เราก็ข้ามน้ำมาฟากเหนือมาหาเนาะ บ่ฮู้ว่าคนอื่นสิมาหาปะเฮาหรือเฮาหาเฮามาตำหลังเขาหรือเฮามาก่อนเขาเนาะต้องลุ้นนำกันทุกคนว่าสิได้เนาะแม่เนาะ <laughs> ลุ้นส่งแม่ลูกลุ้น เบิ่งน้ำนี่ก็ฮู้แล้วเพิ่นบ่ให้เฮาไปทั่วแม่ <laughs> ไป เลาะหาหน่อเนาะคือปีนี้สิได้กินหน่อแหนงครั้งแรกก็คือว่า บ่ได้ไปเสาะกินจ้าเทื่อหน่อเนี่ย ประมาณเข้าเดือนหนึ่งมายังบ่ได้ทันได้ไปเสาะหน่อจักเทื่อเนาะแม่เนาะ มีแต่หน่อท่งหน่อท่ง
เอาเธอจะรับนั่นมาทีแล้ว
เนาะ เอาไปบ่ไกลๆมีแต่หน่อท่งกับหน่อท่งแล้วก็เลยว่ามื้อนี้ตัดสินใจออกมาหาหน่อตาหน่อแหนงกับแม่ เห็นเพิ่นไปได้หลายหลายเฮาสิทดสอบไปเบิ่งว่าสิได้บ่เนาะ อย่าไปเจอกันอยู่ซุ่มไผ่เนาะ ทุกคนตอนนี้แยกย้ายกันแล้ว <laughs> น้องยูจะมาเบิ่ง โดย น้องยูสิเบิ่งซุ่มนี้เนาะคือซุ่มนี้เพิ่นกระจูด สิไปเบิ่งซุ่มนี้ก่อน คันโชคดีก็ได้นอกขี้ดินเมือเนาะ อ้าบ่ออกเนาะแนงอันนี้บ่ออก อู้ออกอยู่ ออก ได้อยู่นี่เฮาสิเอา บ่เฮาสิเอาแนงแบบนี้เนาะทุกคนนี่ นี่ ได้หน่อหนึงละ แล้วไปสิได้หน่อต่อไป ไม่จริงใช่ไหม แม่ให้เฮาขึ้นแม่นี่เฮาเห็นนะ นี่
บ่มี
มีนะ แม่ขึ้นไปถึง เพราะว่าซุ่มนออันนี้เนาะเพิ่นตัดแบบตัดโหนดขึ้นเฮาก็ต้องได้ไปหักขึ้นอยู่หึงหักเอา นี่บ่อนนี้เนาะคือ เขาเจ้าก็เอาบ่ได้เฮาก็เอาบ่ได้คือกัน มันสิมีอยู่บ่อนนี้เนาะทุกคนอันเฮาจะเอานอตาแบบนี้เนาะ แต่ว่ามันสูงเกินไป เฮาจะเอานอน้อยๆแบบนี้เพราะว่ามันซ้ำนี้หันคือว่าน้อยใหญ่สุด แม่ว่าคนมาหาก่อนละ หักเอาไหม ได้อยู่บ่มื้อนี้พอกินอยู่บ่ ทดสอบบึง หาทั่ว หน่อน้อยเทเนาะส้มว่าหน่อน้อย คือมีคนมาหักเอาก้อนนี้แหละ ไปสองหน่อ ได้หลายขนาดเลยสองหน่อ อันตรายหน่ออันนี้ก็เป็นหน่อที่แบบมีหนามขนาด ถ้าเกิดผิดพลาดมาคือเอือ หนามเสียบ เอ้ยเกาะเสื้อละว่าบานสุดความ นี่ค่ะ ขาตำ นี่ เห็นหน่อหนึ่งละ นี่อยากสิบอกว่าบุป่าบุห้วยบุน้ำขนาดเลยทุกคนนี่หามาดีแต่เพิ่นโบ ดีแต่เพิ่นมาละเพิ่นรู้สึกว่าหน่อมันคือสิออกเนาะแต่จริงอันลมนี่หน่อออกหลายกว่าที่เราเคยขึ้นเนาะ จะเอาเหน่งแบบนี้เลย หาสิฮักเอาแต่ บองมันเนาะไปแกงกิน ดึกขึ้นก็ อย่า เห็นไอ้ใดก็เอาไอ้นั้นก็เนาะ นี่ได้แต่หน่อแบบนี้เนาะทุกคนหน่อใหญ่อาจจะบ่มีเนาะเพราะว่า หน่อยามนี้คือหน่อใหญ่สุดละอันนี้นะ นี่ หน่อไผ่อันนี้พ่อแม่ยังเอาซุ่มนั้นบ่หมดจักเทื่อเลย อุ้ย เฮ้ยอย่านะ อันตรายจริงๆคือตกลงไปไม่คิดสภาพ อ้าว
<coughs>
เกือบ อุ้ย กลัวนะ นี่ อุ้ยหักซ้ำ นี่แม่ เอาซุปนั้นนะแม่ นี่หน่อกระไร
โอ้ได้เอแท้มึง ได้หลายอันนี้นะ
อุ้ย
เกือบพอกิน
บอกไหม ป้า
เกือบพอกิน
เมื่อกี้ไปเอานะ ไปเฮาสิไปเลาะอีกแล้วทุกคน ดูกิ่งบึ้งนออีแม่ก่อน
นี่
นออีแม่ก็นอใหญ่เด้อนี่ มาบวบนอเขาอีกปะโท ได้ละสองบ่วงแกง <laughs> โอเมนสองหม้อแกงได้สองบ่วงแกง
มันเอาออกสีแดงมามาบอยู่เจพี่แม่นบ่ บ่
นับเลยว่า
เออนับแล้วนับแล้ว วิธีของการหาหน่อไม้ของน้องอยู่
บ่ต้องยากตกแน่นอน
มันสับสนวุ่นวายเดี๋ยวนี้เพราะว่าหน่อบ่มีแล้วเขามาเอาแล้ว แม่กับน้องอยู่หัน เอาพ่อไปห้องหมอมาค่ำแล้วก็ มาหาล่ะเขามาเอาก้อนหมดแล้ว น้องอยู่พวม ขึ้น ต้นไม้ ต้นนอ บ่แม่นได้แต่นอเดียวหั่นว่าลูก
นั่นแหละก็ว่า
แหน่ ลงมาซะลงมาซะยานตกยานตกลูกหลานลงมา ยินบ่
มีอยู่มีอยู่
ลงมาลงมา
มีอยู่ด้วยค่ะ
โอ้ยลูกหลานยานตกอ่ะลงมา
แม่ไปจ้าเดี๋ยวอันเดียว
มันสับสนวุ่นวายแท้ มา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 
นี่เอาเนาะอันนี้ก็แม่
นอเดียวหนึ่งบ่ได้ก็บ่กินนะลูกละ
โอ้สองสามหน่อ
ตอนนี้บ่เห็นแล้วน้องอยู่นี่อยู่ลงต้นหน่อไม้แล้ว
เป็นตะยานขนาดไอ้ตกลงไปดีนะ
เนี่ยก็จังว่ามาแม่ อีแม่บอกว่ามามามา
ขี้มูกก็ไล่
โอ้ยลูก หีบกลับมาน่ะมันยากอะ
เขาบ่ได้นอกก็มือ
เออบ่ได้ก็ไปสอบวันไม้มา หิมาหิมาแม่พาไปเลาะจำคำนี้มาไว้มาไว้ ลงมาลงมาลงมาเคิงต้นในนี่เลย นี่ว่าขึ้นนี่
เดี๋ยว
นี่นี่
โดดไปเลยนะ เดี๋ยวนะ
เฮ็ดตบปีกบินนะแม่คืออันหนังอันสังทองลูกแม่
อันนี้จ้างแม่เด้อลูกหน้าไว้เลยแหละ
สังแม่เด้ออันนี้นะ
ไปกันเด้อ
แน่เห็นบอกเขาเอาหมดเนี่ย
เนาะ
มีก็บ่ลงไปมันยาก พอโลลงขาวาด
เขาก็บ่เอ็ดข้าวาด
เอออย่าเบา ลูกเอ้ย แกลบลงบาดเดียวหนึ่งนี่ ตอนนี้ก็ได้กลับมาแล้วแน่
เยอะ
ยิบขึ้นมา หาแม่
อันนี้ก็เป็นอัน
บ่เอานะ น้อยเฮงเลยล่ะจะเอาเฮ็ดนั่นเด้อลูก มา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 
นออึดเด้
อืมอืม
นอยามนี้อึด
อืม
กับปีนจุดที่สองอีก โอ้ซุ่มแต่ละซุ่มเปลี่ยนกันมาคือมีคนกำลังมาอีก ก็สิได้อยู่แบบนี้ทุกคน เอานอกก็บ่แม่นเรื่องง่าย ก็สิได้นอแบบนี้เนาะ นี่ โอ้อันนี้นอใหญ่อันนี้นะ โอ้ยคือบอกว่าทุกคนอยู่กองพี่นะมันหลายอยู่จะเอายากเนาะนี่ไอ้นั่นน่ะนอใหญ่ใหญ่ไอ้นั่นน่ะอุ้ยเสียดายเด้เขาก็เลยว่าได้ดอกแบบนี้ โอ้คันสิได้นอหนึ่ง เฮ้ย จะเอานอใหญ่อันนี้เนาะ นออันนี้ใหญ่ อุ้ย คิดงอตอนลงบึ้ง ตอนขึ้นมาบึ้งอีซี่คือสิบ่มีน้ำเนาะแต่โอ้โหบอกเลยว่าน้ำเยอะมากเกาะนั่นเกาะนี่ โอเคทุกคน หลังจากที่หานอซุ่มไผ่แล้วเนาะนี่ซุ่มไผ่ก็เรียบกองเนาะเขาก็ได้ขึ้นภูสัน เพื่อมาหานอไฟเนาะ นอหุ่นไฮนั่นเอง บ่ฮู้ว่าสิออกบ่เนาะ เฮ้ย บอกได้เลยเหนื่อย โอ้ลง วูออกอยู่ก็ นี่ นี่ บ่ได้เอามีดมาจิ้ม ออกหลายขนาด หาซุ่มได้เจออยู่นอนุ่ง นอเดียว หาเดียว แบบสูงขนาดเลย ลงซุ่มไผ่แล้ว ลงซุ่มไผ่แล้วก็มาหานอไฟอีก คักขนาดเลย แต่บ่ได้เนาะโอ้เบิ่งเพิ่น นองามงามนอเพิ่นนะ นอเฮาแล้วก็ ดึงเอาแบบนี้เพอเฮาบ่ได้เอาผ้าแม่มาเนาะ ก็สิได้แต่ยอด นี่ เอาเมื่อกี้คือเห็นป้าจ้อยมานำเพิ่นไปสิเด้อ
ของ
เบิ่งนอทุกคนงามงาม เสื้อนอเมื่อกี้เฮาเบิ่งเด้ ว่าดิ หัดคนบ่มาหานี่คืองามอยู่เนาะ
อืม เข้ามาห้ามันละ
คนสิได้กินเนาะ ได้ไล่อยู่ว่าเนาะเจ้า จะไปหาสิเดี๋ยวมาละ
ต้องกุ้ม
ฮ้อนทุกคน เลาะเสาะนอกันเนาะ ว่าจะได้บ่ บอกได้เลย แต่เป็ด นี่หน่อใหญ่ละ นี่นี่ นี่อันนี้คือหน่อใหญ่ นี่โอ้นี่นี่ นี่ทุกคนนี่ หาหน่อไม้ หน่อใหญ่ขนาดนี้นะ นะ บอกได้เลยว่าใหญ่มากเลยเนี่ย นี่ ได้อยู่ได้อยู่ นี่นี่อีกนี่อีกนี่ กำลังป้งนี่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  นี่ นี่ เอ้ยบ่ได้เอาผ้ามาเสีย นี่ บอนตือที่เขาเจ้าหาบ่ฮอดกะเฮาก็สิได้อยู่เนาะ ถุงกระเป๋าบอกได้เลยถุงกระเป๋าพายไอ้นี่ สู้นอล้วนๆสู้อีหยังบ่ได้เนาะนอกะหลายๆแต่ว่า กะบ่ได้เอาถุงกระเป๋ามาเนาะก็เลยว่าได้สู้แบบนี้ แม่กับน้องยูเอามาคนละถุง บ่ว่าสิเอ็กโซคือไปตอนทำอิฐ เมื่อยแล้วก็ย่างขึ้นมาก็ได้ นี่นี่ นี่คันเขาบ่หักเอาก่อน ว้ายเพิ่นหักเอาก่อนซ้ำ หน่อใหญ่ไว้เพิ่นหักเอานี่ หน่อขาวขนาดหน่อนี่ เป็นไปซี่ก็คักแท้ นี่นี่หน่ออันนี้อีกป้าอันนี้บ่ฮู้ว่าอันนี้นะ เห็นบ่นี่หาสิมาหักหน่อเอาอันนี้อุ้ยหน่องามขนาดหน่ออันนี้นะ พวกเราขาวอวดสวยอยู่เลยเสียดายบ่ได้เอาผ้ามาเอาผ้ามาสิฟันฟันฟันเอา นะ คือแบบงัวก็มาผู้คนก็มาแล้วแบบว่า บ่อยากออกปานใดเนาะนี่ คืออันนี้ มีคันว่าเขาเจ้ามาหาก่อนเนาะ เขาก็เลยว่าได้แบบนี้ไปก่อน ช่วงนี้หน่ออึดเนาะ อีกจักหน่อยนี่ป้าหน่ออันนั้น หลายแฮง หลายคัก ป้า ทุกคน น้องอยู่แลดว่าเกือบตาย แม่ห้อง <laughs> บ่แม่นเด้อดอก แม่ห้องก็แล่นมาได้หน่อน้อยเดียวนึง ได้น้อยนึง หาสิเอาคือ
ไม่ได้เห็ด
แม่ได้เฮ็ดเด้อ
เห็ดขาว
ลายวะ ลายวะ
แม่ว่าจะไปเบิ่งไหแม่แอด
นี่นะ จับเอาแม่ ลายก่อน <laughs> ลายก่อนนี่
เฮ้ยเนาะอันนั้นอันนี้นะ
เออ ได้แนวละน้อยเนาะไปแนวละน้อย ได้ยินแต่แอ้ว แอ้ว เล่นลงมาภูเกือบตาย แต่ภูเพิ่นเอ่ย
แม่ว่าสิไปเบิ่งทางของแม่
ตอนนี้เรา ปีนขึ้นมาภู ที่สูงสันที่สุดเนาะ เพื่อมาปึ้งเฮ็ด ยังบ่ฮู้น่ะ เบิ่งก่อน โอ้ย โอ้ยเอาอะไรเลย โอ้ย ตกใจเมื่อคิดว่ามันเฮ็ดข้าวซิเนาะโอ้ยเฮ็ดข้าวออกเคยดีดูบ่แม่ บ่เฮ็ดอู้แม่ ออกก็แม่แต่แก่ละ แม่แก่ก็เป็นกินว่ะ มันแก่ก็เป็นกินว่ะ เฮ็ดข้าวก็อันนี้นะ จะมาดังคอบคอบ ความมันอ่อนแหง เออ ไล่ก็แม่ นี่ ไอ้นี่ไอ้กองนี่แม่นนะไอ้เหิงทำบ่เป็นกินเนาะทุกคน บ่ เห็ดข้าว นี่ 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 บ่งามขนาด นะ อันนี้คือเห็ดข้าว อันนี้ก็แม่น มืดว่ะ คือน้อยแฮะ เบิ่งถึงนี่ ว่าอันนี้เป็นเห็ดข้าวด้วยเนาะมันบ่แม่นเห็ดข้าวเนาะเห็ดตายเบื่อ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไม่สูงขนาดเลยแต่ว่าอันนี้มา โคตรสูงเลยทุกคน แม่อำ โอ้ สุสิย่างมาได้เห็ดอยู่น้อยนึงเนาะคือวันนี้อยากบอกว่ามีตะลุยขึ้นภูอย่างเดียวเนาะขึ้นหาหน่อไม้ ขึ้นหาหน่อหุ่นให้ขึ้นหาเห็ดมีแต่เหิงภูอย่างเดียวเนาะอันนี้คือภูเนาะทุกคนน้องยูขึ้นมาหาเห็ดเนาะ ภูที่สูงที่สุดเลยขึ้นมาตอนนี้เนาะคือว่าเลี้ยวไปก็คือแบบทุ่งนาแล้วก็คันว่าเพิ่นตัดซุ้มไผ่ออกนี่คือเห็นหมู่บ้านเลย ขึ้นสูงสุดเลยคือแบบตะลุยขึ้นแต่ภูวันนี้นะโอ้ยเมื่อยขนาดเลยบอกได้เลย เหงื่อแตก เหงื่อแตกสะเลยคุณนะสูงแท้สูงว่าเนาะภูไอ้นี่นะ ขึ้นสูงขนาดเลย ในที่สุดก็มาพบแม่ละ มดกัดเอา <laughs> เห็นจังเด้อ ได้อยู่อ่ะ
เซน้ำเอาเทว่ะ
เอาไอ้นี่ นี่ เด้อ
เอออันนี้ยังได้อันนี้นะ ไปก็เห็นหมดอ่ะ
ได้ซำนี้แหละเฮ็ดเฮาไปเซาะเมื่อกี้นี่ ไปเมื่อเฮือนบัดนี้เนาะ โอเคทุกคนตอนนี้น้องยูก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะหลังจากที่หาหน่อมาได้เนาะคือมาก็ได้นี่เนาะอาน้อยเอามากล้วยให้บ่แม่นมากล้วยอื่นใดแล้วก็ได้มักหุ่งเนาะ ได้มักหุ่ง3หน่วยหน่วยนึงให้เมลาไปแล้ว แล้วก็ได้ผัก เรียกว่าผักนอกแน่ มีบางไม้ก็คือที่น้องอยู่ห้องแม่
อันนี้บ่แม่นหน่อไม้ว่ะ
แยกทางกันไป บางไม้
ทางไม้ข้าวหลามบ่แม่น
แล้วก็ ที่เรามาทอกเบิ่งอันนี้ก็สิเป็นหังเห็ดแล้วก็หังหน่อไม้เนาะเอามาจู้ซิเลย
โอ้โอ้ได้เฮ็ดข้าวได้เด้อมัน
นี่นะ
โอ้
อัน
ข้าวจะมาเสาะให้ข้าว
พวก พวกมีตู้จ้อยก็ไปเอานำมาอยู่
บ่
บ่แน่นอน
อันนี้เราไปแล้วเราไปขึ้นเอาอยู่ให้แม่แอดพุ่นบนสูงพุ่น
โอ้
อันเจ้าเลื่อยไม้หั่น
โห ได้ฟัง
ฮะ
นี่เนาะทุกคน
บัดเพิ่นไปคือได้หลายแท้
มาน้องยูจะปอกกับแม่ก็เนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าสิได้หลายบ่มื้อนี้สิพอแกงบ่เนาะ
ที่มาตำอ่ะ เอาบ่ทันมี ปอกละเสืออันหงน่ะ ตัด
พาทุกคนขอบอกได้เลยว่านี่คือเปลือกหน่อเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งหน่อว่าสิได้หลายส่ำใด ว้าวอันนี้คือหน่อของเราเนาะเกือบบ่พอฮอดถ้วยนี่ได้ซื้อป่วยเอาเนาะคือเปลือกหน่อนี่จนว่าเต็มกระด้ง แล้วหน่อตัดภาพมาที่หน่อค่ะเกือบไม่พอฮอดถ้วยกินได้อยู่ประมาณเอาน้ำเสื้อหลายๆเนาะแล้วก็เซาะนั้นเซาะผักเซาะนี้ซื้อน้ำ ก่อนสิได้ส่ำนี้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะคนขึ้นปีนขึ้นเอาอยู่ถึงพู้นแหละแล้วก็ขึ้นภูไปเอาอยู่เนาะ ก็ได้อยู่ประมาณนี้เนาะทุกคน คนไปหาหน่อไม้มื้อนี้อยากสิบอกว่าปาโธ อันตรายสุดๆเลยเนาะคือไปคนแรกเนาะเพิ่นซ้ำสู่ฟังเนาะไปคนแรกก็คือว่า เอ้ยเวียงไปคนที่สองคือเอ้ยพิมพ์ไปคนที่สามคือเอ้ยดาไปคนที่สี่คือน้องบอมน้องยูและแม่ไปคนที่ห้าคือแม่ตู้จ้อยไปคนที่หกคือแม่คำไปหกคนเนาะ หกคันว่านับน้องยูกับแม่นับเป็นรวมเป็นคนหนึ่งหกคนไปมื้อนี้นะป้า <laughs> เนาะเฮาก็เลยเฮานี่เกือบเป็นคนสุดท้ายเนาะแล้วเฮาคิดว่าเฮาเป็นคนสุดท้ายอะยังมีตู้จ้อยกับแม่คำยังเป็นคนสุดท้ายอีกคนเฮาก็สิเอาหน่อไม้นี่ไปแกงกินเนาะต้องซื้อหลายๆโอเคคลิปนี้เฮาก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องแฝดเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะก็ลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย